จ้ะเพื่อนๆวันนี้จะมืดแล้วเนาะยายพินมารีวิวบอนที่ตากแดดจ้ะ มานะตากแดดตากแดดทุกวันทุกวันนะจ๊ะให้บอนแก่งที่ว่าเก็บไปทำพันธุ์นะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจเลยนะจ๊ะ บอนตากแดดเจ็ดวันคือว่าที่แต่ว่าไม่ได้ตากแบบตรงๆนะใส่ตู้นะจ๊ะ เปิดเช้าเย็นเปิดเช้าเย็นเช้าเย็นที่ยายพินทำอ่ะเช้าเปิดจากเช้าถึงสี่โมงเช้าถึงถึง จากเช้า ถึงสี่โมงเช้าและเย็นจากสี่โมงเย็นถึงมืดนะจ๊ะ ผลที่ได้จ้ะ บอนใบมันก็จะไหม้บ้างนิดหน่อยมีไหม้บ้างเป็นบางต้นนะจ๊ะ แต่ แต่ ยายพินอยากจะบอกว่าเนี่ย บอนแตกหน่อทุกต้นแล้วก็แข็งแรงจากกาบที่อ่อนแออ่อนแอนะ แข็งแรงทุกต้นจ้ะนี่คือบอนแม่พันธุ์ที่ยายพินจะไว้ทำพันธุ์นะจ๊ะชุดเนี้ย ยายพินเอาบอนสีพื้นไว้เยอะ สีแดงแรงกับไข่หวานกันนี่ก็มีแต่น้ำตาลทรายแล้วเนาะน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บแล้วเนี่ยเพื่อนๆดูนะเนี่ย สวยทุกต้นจ้ะ ถามว่ายายพินทำไมถึงบอกสวยทุกต้นดีทุกต้นเพราะว่าเนี่ยดูเนี่ย อืม ดูลูกเนี่ย พอตากแดดแล้วใบไหนมันเหี่ยวมันไหม้ยายพินดึงทิ้ง พอไหม้ยายพินดึงใบทิ้งดึงใบทิ้งผลปรากฏที่ออกมาครับ ญาติพี่น้องเอ้ยยายพินไม่อยากจะบอก บอนแตกหน่อดีจังเลย ออกดอกแทบจะรอบต้นเลยจ้ะ และนี่บอนโบราณต้นหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีให้ยายพินมาเขาบอกอยู่ในตับรามเกียรติ์จ้ะยายพินก็ไม่รู้จักชื่อเนาะ สวยป่ะ เก็บอันนี้ก่อนบอนแม่พันธุ์ก่อนได้เวลาปิดตู้แล้ว ยายพินจะเปิดสี่โมงเย็นนะสี่โมงเย็นยายพินก็จะเปิด ให้เขาตากแดดให้แข็งแรง เพราะยายพินดูแล้วว่าบอนที่แข็งแรงเนี่ยเขาจะมีลูกทันทีเลยจ้ะ พอเขาเหี่ยวเขาโทรมปุ๊บเขาจะมีลูกเลยดูเนี่ยดูความสวยเนี่ย เขาแตกออกหน่อข้างทั้งนั้นเลยจ้ะ เนี่ย ดูเนี่ย สวยจริงๆสีแดงแรงกว่าใครเนี่ย รับประกันจ้ะเอาไปเลี้ยงต่อจากยายพินไม่อยู่ตู้ก็อยู่ได้แล้วใบแข็งแรงไม่มีการไหม้แล้วเนี่ย พร้อมออกหน่อทุกต้นจ้ะ จะคุยให้ดูเนาะ ยายพินก็ชอบคุยบอนจ้ะมือมือมือบอนจ้ะยายพินคนมือบอนจริงๆโอ้ยนี่หนูเงาอยู่ลึกเนาะอย่าไปคุยเลยเนาะ เนี่ยดูเนี่ย สวยจริงสวยจังสวยจริงๆสวยเอาล่ำเอาเหลือสวยไม่ล้างไม่รอใครเลย เก็บกันเนาะ ขอเลี้ยงก่อนนะจ๊ะ เพื่อนๆดูนะ เป็นบอนคนจนต้องทนหน่อยน้องเนี่ยเห็นไหม แตกไม่ล้างไม่รอแตกไม่ขอให้เจ้าของผ่าหัวเลยดูเนี่ย เดี๋ยวเจะพินจะเอาไว้ตากมานะตากสักตอนนี้ได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวผ่านไปอีกอาทิตย์เจะพินจะเอาลงกระถางปูนแล้วจ้ะกระถางดินละ เพื่อเอาไว้ทำพันธุ์จ้ะไม่มีชื่อจ้ะรู้แต่ว่าชอบ ชอบใบหนาและแตกกอดีแข็งแกร่งแข็งแรงเก็บ มีให้ดูแล้ว พาไปดูตู้โน้นมั่ง เนี่ยดูเนี่ยสีแดงแรงกับไข่เลยเห็นไหมจ๊ะ ยิ่งตากแดดยิ่งแจ่มจ้ะเดี๋ยวพินบอกเลยเดี๋ยวจะพินจะเอามะขามเปียกมาใส่ก็ยังไม่มีเวลา และอีนี้พาไปดูอันนี้อีกกองหนึ่ง <laughs> ยายพินไม่ได้ไปไหนแล้ววันๆก็เฝ้าอยู่แต่ตู้บอนนี่แหละ และอันนี้ยายพินได้มาใหม่เมื่อเช้านี้ ผู้ใหญ่ใจดีบอกบอนอันนี้อยู่ในตับขุนแผนยายพินก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ เนี่ย แต่ยายพินมามองแล้วเหมือนสาวแก้มแดงที่ยายพินได้มาเขาก่อนสาวแก้มแดงนี่เป็นบอนใหญ่นะเนี่ย แต่นี้ ก็ใช่ต้นเดียวกันเปล่าโอ้ยนี่สีสวยมากเลยเนี่ย ยายพินยังไม่รู้จักชื่อนะดูทรงใบเขาเนี่ย สวยมาก นี่จมอยู่ในป่านะยายพินขุดพบเลยจ้ะ เขาแอบซ่อนไว้ในป่าเลย ไม่ได้ขุนไกรได้นางวันไอ้นี่มาก็ยังดีเนี่ยนางพิมพิลาไลของยายพิมเนี่ย ไม่ใช่นางพินนะนางพินนะนางพิมนะเนี่ยดูเนี่ย สวยมากมา เก็บก่อนเนาะ อืมอยากจะมีขุนไกรสักต้นหนึ่งน้องใส่จะไม่ใช่หรอกเนาะ เขาบอกให้ยายพินไปเอาตับขุนแผนตับขุนแผนยายพินก็นึกว่าเป็นขุนไกรเป็นอะไรแต่มันคงไม่ใช่หรอกถ้าใช่มันคงใช่แล้วจ้ะเนาะ ไม่ใช่หรอก ไงยายพินขอเก็บบอนก่อนเนี่ยดูแม่บอนยายพินดูแตก แตกไม่ล้างไม่รอแตกโอ้โห สวยจริงๆ เดี๋ยวเก็บก่อนเนาะเก็บก่อนเนาะ บอกเพื่อนๆเฉยๆว่าบอนตากแดดแล้วดี ตากแล้วเก็บตากแล้วเก็บมาน่าทำทุกวันทุกวันให้ เขาแข็งแรงจ้ะแล้วตอนนี้จะได้เป็นแม่บอนได้ เนี่ยดูเนี่ย เพราะว่าที่ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ยายพินมาทำพันธุ์น่ะ คือบอนที่ที่สีสีนี้เลยนะสีนี้เลยนะเนี่ย แม่พันธุ์ที่เขาเก็บไปทำพันธุ์ที่ ที่มีฝักอะที่ให้ยายพินมาเพื่อนๆจำได้อยู่เนาะที่ยายพินได้ฝักบอนมาจ้ะ
อ๋อเห็นมาจากในโทรศัพท์ ยังแอบดูโทรศัพท์อยู่เลยทุกวันเนี้ย
และอีเนี้ยน้องของขวัญของยายพินเนี่ยของขวัญนี่ไม่ได้ว่าของขวัญเพาะเม็ดของขวัญนะอีนี่คือของขวัญ แม่เป็นของขวัญแต่พ่อเป็นอะไรไม่รู้จ้ะ เนี่ย
มองไม่เห็น
อันนี้ก็คือมันไม่ใช่ของขวัญแล้วนะ เป็นลูกของขวัญแล้วนะดูเด็กยายพินตากแดดซะดูแตกหน่อเนี่ยเพื่อนๆใครบอกเลี้ยงของขวัญแล้วเลี้ยงยากดูของยายพินเนี่ย ดูหน่อเนี่ย บึมบึมบึม ทั้งหน่อทั้งหัว ยายพินอยากจะบอกว่าเลี้ยงบอนอย่างเงี้ยเลี้ยงตากแดดแล้วก็อย่างเงี้ยหัวเขาใหญ่มากเลยจ้ะ ยายพินแค่สองอาทิตย์เนาะยายพินทำทำอยู่เนี่ยเข้าอาทิตย์ที่สองเนี่ยเห็นผลจ้ะ เห็นผลชัดเจนเลย มาขอเก็บก่อนเนาะ ไอ้นี้น้องมิ่งมงคลเนี่ย สวยมาก ยายพินก็จับเขามาตากแดดนะเนี่ย เห็นไหม สวยจริง หวานฟันนี่ก็มีแต่น้ำตาลทรายแล้วเนาะ มาเดี๋ยวขอเก็บบอนก่อนเนาะ เนาะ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 อยากให้ดูเฉยๆว่าเนี่ย แตกหน่อดีจังแตกระเบิดระเบ้อเลยนี่นะเนี่ย ดูคนเดียวไม่ได้จ้ะอย่างเงี้ยมันต้องแบ่งให้เพื่อนๆดูจ้ะเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนบอกให้ยายพินลงคลิปบ่อยๆจะได้ดูเพื่อเป็นความรู้ เนาะยายพินสัญญาจ้ะถ้ามีเวลายายพินจะมาอัปเดตให้ดูแทบบ่อยๆจ้ะ เนาะ ว่าอาการบอนเลี้ยงแบบนี้แบบนี้เป็นอย่างนี้และเลี้ยงแบบนี้เป็นอย่างนี้จ้ะ ยังไงเพื่อนๆก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกดอะไรให้ยายพินบ้างนะจ๊ะ เนาะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะ ยายพินเก็บก่อน โอ้ยเยอะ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  เยอะเอ้ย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 เยอะเอ้ย เนี่ยเห็นไหม หวานจริงหวานจริง ชอบแต่ตอนเขาแตกหน่อเนี่ยเพื่อนเอ้ยเพื่อนจ๋า ยายพินอยากให้เพื่อนๆมาดูด้วยตาเปล่าจังเลยเนี่ยดูเนี่ย พอโดนแดดเข้าไปเนี่ยอย่างที่เขาบอกเลยบอนนะถ้าเกิดมันไม่งามใบมันจะลงหัวลงหน่อเนี่ย เรื่องจริงเลยจ้าเพื่อนๆถ้าเขาอุณหภูมิดีๆเขาไม่ร้อนไม่อะไรเขาก็สร้างแต่ใบใหญ่ใบใหญ่แต่เขาไม่สร้างหัวสร้างอะไรแต่นี่พอเขาร้อนแล้วเห็นไหม สวยจริง ยายพิน confirm ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ